คนที่เดิน เดินทั่วไปแล้วสังเกตตัวเองสะโพกส่ายไปส่ายมา
ค่ะ
ข้อเท้าติด
อ๋อ
ปัญหาคือพอเราโยกสะโพกซ้ายขวาไปมาแทน เราก็จะมาปวดบริเวณนี้ครับแถวหลังล่าง มันก็เลยกลายเป็นว่ายิ่งเดินยิ่งปวดหลัง
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันมัน ฟังแล้วคุ้ม
คนที่เดิน เดินทั่วไปแล้วสังเกตตัวเองสะโพกส่ายไปส่ายมา
ค่ะ
ข้อเท้าติด
ไม่ได้จริตอะไรไม่ใช่จริตอ๋อ
ไม่ใช่จริตอะไรเลย คือข้อเท้าอ่ะมันเริ่มขยับไม่ค่อยออก ร่างกายจะทำไงอ่ะ ร่างกายก็ต้องแอบใช้สะโพกกับโยกไปมาแทน
อ๋อ
ปัญหาคือพอเราโยกสะโพกซ้ายขวาไปมาแทน เราก็จะมาปวดบริเวณนี้ครับแถวหลังล่าง มันก็เลยกลายเป็นว่ายิ่งเดินยิ่งปวดหลัง ก็เลยไม่เดินซะเลยทั้งที่ต้นเหตุมันกำลังจะบอกเราว่า
จริงค่ะ
อ๋อ มันจะต้องมีจุดใดจุดหนึ่งอ่ะ มันไม่ทำงาน มันก็เลยทำให้สะโพกเราเริ่มส่ายเนาะฉะนั้นวิธีแก้แบบง่ายๆ
อืม อืม
เราเริ่มจากแค่หัดเขย่งเท้าข้างเดียว แล้วเราก็สลับกัน สังเกต ขวา ดี ซ้าย โอเคซ้าย
ใช่
เออเออครูพูดผิด ครูพูดผิด ขวา
<laughs>
ซ้าย โอเค ขวา ซ้าย เร็วขึ้นนะ แล้วพยายามคิดว่าสะโพกอยู่กับที่โอเคนะครับ อันนี้แบบง่ายๆ อันแรกไม่ได้เป็นท่าบริหารอะไร แต่ว่าแค่กำลังจะบอกว่าจุดเริ่มแรกที่เราจะต้องทำคือเราจะต้องทิ้งน้ำหนักที่ข้อเท้าเป็น อันนี้คือท่าแรกเนาะ
ค่ะ
ท่าต่อมาคือให้หันด้านข้างกันดีกว่า เดี๋ยวเขาจะไม่เห็น ยกปลายเท้าขึ้นมาอ่า ลองดูซิ ยกได้มากสุดเท่าไหร่ โดยที่ไม่เหม็นนี่ บางคนเขายกอย่างนี้เธออึบแน่ ฉันเชิด แน่ใช่ไหมบางคนยกแล้วแบบหลังค่อม
ต้องมา <laughs>
อ่า ตัวตรงนะครับ ตัวตรงแล้วเราก็ยก อ่า เราลองดูว่าเรายกได้สูงแค่ไหนนะครับ สลับข้างกัน อ่า โอเค จริงๆมันคือการยืดน่องอยู่ แต่ถ้าเราบอกให้ยืดเขาจะไม่ใช้แรงเลย เขาก็จะมัวแต่ไปแช่อย่างนี้ โอเค แต่จริงๆแค่เราทำอย่างนี้แค่นี้ครับ นอกจากเราได้ยืดเนาะ แต่ประโยชน์ประเด็นหลักคือเรากำลังเสริมแรงให้ข้อต่อข้อเท้าครับ
อ
อ่า ฉะนั้นืฝากท่าเนอะสองท่าแล้วนะ
ม ค่ะสองท่าแล้วครูคะ
ท่าที่สามท่าที่สาม ท่าที่สามจะเป็นอย่างนี้ นะ ง่ายๆไหมท่าที่สามก็คือเหมือนข้อเท้าพลิกอะแต่ย้ำนะครับไม่ค้าง คือทำกลับไปกลับมา
อืม
นี่ และมุมสุดท้าย มุมสุดท้ายเป็นอย่างนี้ ตั้งใจเลย ก็คือกดนิ้วโป้งลงมาเลยครับ เข่าจะแอบบิดไปข้างใน อย่างนี้อย่างนี้นะ
อืม
อย่างนี้นะ
อ๋อกดนิ้วโป้ง่
ใช
อืม
ใช่ ใช่ ประมาณนี้เลย อ่า เลยฝากไว้นะครับ ท่าไม่ยากเลยนะ สาธิตนะ หนึ่ง ถูกไหม สลับข้างเนาะ สอง อ่า อย่างนี้ นี่ไง ง่ายไหม ง่ายไหม แล้วก็
ใช่ค่ะง่าย
สาม นี่ แล้วก็สี่ อย่างนี้ ตั้งใจ
ตั้งใจตั้งใจไปเลย
อ่าตั้งใจง่ายง่ายไหมครับ
อ๋อ
ง่ายไหม
ง่ายแต่ก็แอบยาก
เออง่ายแล้วก็แอบยากเนอะ
นะคะครู
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันมัน ฟังแล้วคุ้ม